มาตลาดได้ยัง ได้ไอติม
ไอติมจ้า
เออ กินไอติม อร่อยบ่จ้า อร่อย
นางว่านางหายไข้ ถ้าดูมื้อแลงนะ
<laughs> คนละครับ คนละครับ นี่ มาตลาดได้หยังนี่ ได้ไอติมนี่บ่ เอา เอิ้นเพิ่นกินนำเนี่ย มาเด้อจ้า ไผกินไอติมมาซั่น
เอาดี
จอดร้านเกษตรพืชผลกันนะ
อ้าว อันนี้จะกลับ
ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับไปตลาด นางบ่กล้าลงรถพี่น้อง นางย้านหมา เลยบ่ได้ถ่ายอยู่ตลาดให้เบิ่ง เบิ่งในรถโลด กินไอติม เช็ดปากออกพร้อม <laughs> เลยบ่ได้โชว์สุดสวยๆ เลยจ้า เนี่ยกะบ่กล้ามา ย้านลูกสาวเครียด เชื่อด้วย
เครียดนี่นะ
ลูกสาวเอ้ย มานำน่ะ
โอ้ย
ไอ้นี่เดี๋ยวแม่
เอาแบบนะโคนคือบ่เอาวาวมาขายเหรอ
นี่นะเสียบอยู่หม่องตรงข้ามกับเลย
เออ เคยเห็นร้านเดียวแหละ น้อยๆ หนึ่งดอกไม้เพิ่น เขามาจากกรุงเทพฯ นะ อยู่นำข้างทางหลาย
ก็ไม่เห็นว่าหายพี
โอ้ย เขาไปตอนนั้นเนาะเพิ่นเนาะ เขาไปตอนนั้น พาเยซูไปโรงพยาบาลรอบแรกก็ได้เนาะ
เต็มข้างถนน
ไปย้ายลงเจ้า เอากระเป๋าเลยไป
อันนี้ยังเนี่ย ไข่มังกร
ไข่มังกร กินขนมจ้า กรอบดี อันนี้ขนมไข่มังกร อันนี้ไข่หงส์
เอาไข่เต่า
<laughs> อันนั้นกินไอติมค่ะ หายไข้หรือยังกินไอติม
หายไข้แล้ว
เอาผู้ใดจะกินนำน้องพิมพ์จ้า เบิ้ง
ผู้ใดอยากกินน้ำอยากกินจ้า
อย่าเลียกัดกิน ห้ามเลียค่ะ เบิ้งเด็กน้อยกินไอติมไปก่อนเด้อจ้า
เฮ้ย ยังไม่มีหนวด
เอาเช็ดออก เช็ดออก เออ เลอะปากก็ต้องเอา ห้ามเลียกินเลยค่ะ กินเลย ไปตลาดไปช้อปปิ้ง ไปเจอเถาเสียวิทย์ว่ะ ซื้อของวันเกิดว่าสั่นจากวันเกิดไผวะ
แม่พา
มันเสียงดังอะไรอ่ะพี่ขึ้น
แม่พาถือให้นะ
ว้ายพี่ขึ้นถือให้น้องหน่อยพี่ขึ้น จับปลายมันนี่ลูกจับปลายมันให้น้องเซ็ตมือออกก่อน เออเอาไอป้อนไอติมน้อง
เอา ที่
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาไอป้อนไอติมน้องอะเอาน้องกินไอติมอะเออไอป้อนเนี่ยเออเก่งเถอะวะ เก่งขนาดเลยกินไอติมอะ
มีการขี้คร้านถือความ
เอามาเด้อใครอยากอร่อยน้ำนองพิมพ์ อากาศก็หนาวไอติมก็เย็นค่ะ <laughs> ให้ ไอายถือให้อีก อร่อยยังไงอร่อย เยี่ยม เอากินนี่ กินให้เบิดนั่นจะได้ เมียนบ่นั่นหูดังอันขึ้นไหมเหรอ <laughs> เมียนเศร้าเป็นหวัดแท้บ่เนาะ มึงขึ้นมันเห็ดใจ อร่อยไหมคะไอติม กลับด้านกลับด้านกลับด้าน <laughs> หยุด <laughs> ระวังหยุด กลับด้านทางหุ่นแม่มันกัดทางหุ่น เออมันกัดทาง อร่อยอร่อยเช็ดปากออก เช็ดปากออกไอติมย่อยแล้วเร็วๆฝ้าวกิน อ้ากว้างๆเลย กลับด้านนะที่ อ้าวเร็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 วอีกคำหนึ่ง เร็ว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 เก่งจังเลยเก่งจังเลย <laughs> ตายละลูก ตายละลูกฉัน เย็นวะลูก
เอ้
<laughs> ไปเย็นก็กิน
ย ไม่เชื่อดอกครับว่าเย็นนะ
กว้างๆ พอแล้วมาดิ เอา จะเบิดแล้วจะเบิดแล้ว
สุดท้ายให้ใครป้อน
ให้พี่เคิลป้อนวะให้เคิลจับให้แน่วะนะ
นางเปี้ยนหมดเลย
อย่าลืมเปลือกมังคุดก็แล้วกัน
เช็ดนี่ออกด้วยเช็ดปากออกด้วยลูกเช็ดปากออกก่อน
เช็ดปากออกดีๆลูก เช็ดปากออกดีๆสะอาดหรือยัง ปากน้องพิมพ์สะอาดแล้วค่ะ
นี่เช็ดตัวนี้ด้วย เช็ดตัวนี้ด้วย
ไปกันเลยกลับบ้านกัน กลับบ้านกันนะคะ รถทัวร์ นางบอกให้เบิ่งรถทัวร์ก่อน รถทัวร์หรือรถบัส ผู้ใดฮู้บอกนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ระหว่างรถบัสกับรถทัวร์นี่ บอกนี่เด้อเนี่ย บอกนี่เด้อว่ารถบัสหรือรถทัวร์นี่ นางบอกว่ารถทัวร์ มีหูสองหูพะนะ
รถทัวร์มีหูน้องว่า
นางบอกว่ารถทัวร์มีหูพะเด้อ
เบิ่งเหลียวเบิ่งแต่ละคันเป็นตาแลนนั่นว่าซั่น อ๋อ จอดรวมยาง
ย่างไปอีก
เฮ้ย ไม่กลัวนะ
ไม่กลัวน้ำกล้วยเฮาก็มี
พ่อค้า เปียกมังคุดมีบ่ เปียกมังคุดมีบ่ นะ มื้อใดสิมา มื้อใดสิมา ป้า ซื้อเปียกมังคุด เปียกมังคุดไม่มี กลับบ้านกันเลย ค่ะ ไหนช้าง ไหนวะ ไหนพี่ขึ้นช้าง
นั่นดิ
โอ้ อยู่สวนมีโชค นางบอกช้าง กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้าน
ช้างขาว
กลับบ้าน กลับบ้านกัน
ช้างขาว มันไปถึง
ถึง ตอนนี้เราจะไปไหนกัน ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
ไปบ้าน
กลับบ้านกันจ้า ว่าซั่น
ว้าย
ไปเฮียน
<laughs> ลิงได้ออกมาจากกรง
แม่นผักชีลาววะเนี่ย กูเหลียวเห็นข้อคุ้นโคนเนี่ย
ผักชีลาว เอาให้ไหมเนี่ย
นี่ก็ผักชีลาว
ตอนนี้เราจะกลับบ้านกันใช่ไหม ดีใจว่าได้ขี่รถ ดีใจ
เฮ้ย จังไปแล้ว
ดีใจจังเลยเจ้ เอา ลีเห็นหยังอีก ซื้อขนมไปฝากผู้ใดแน่น่ะน่ะ ข้างหลังน่ะ
ไปฝากไอ้คิว
ฝากไอ้คิวกับผู้ใดอีก
กับพี่เฟิร์น
เอ้ย สวยแล้วยังใจดีพร้อมแม่
ย่างไปอ่ะ น้องพิมเห็น
เฮ็ดจังซี่เบิ่ง สวยแล้วใจดี เออ
ไปหยิบเอา น้องพิมเห็นในโทรทัศน์
ใจ
ไปหยิบเอา
ขนมอ่ะ
น้องพิมเห็นอยู่ในโทรทัศน์ หยิบเอา ย่างอ้อมอยู่สามรอบอ่ะ
มึงเอาไปให้มันหยิบเอา หยิบเอานะ
เอา
เบิดจักบาทละวะสิ
200
ไม่ <laughs> ที่เขาเอิ้นคนใช้เงินเป็น สมกับลิงได้ออกนอกกรงอีหลีเนาะ สมกับลิงได้ออกนอกกรงอีหลีพี่น้องเอ้ย เข้าเซเว่นเบิด 200 ซั่น
แล้วถ้าเมื่อกี้เขาปิดแม่เราก็เปิด
เจ้ นี่ค่ะใกล้เป็นงานบวชไปจ้ะ
ลูกออกลูกสาวออกลูก
ท้องมันคือท้องจะโดนเหรอ
เอาหมูจักอยู่ติขึ้น
ผู้สาวเก่าเนี่ย
นะ
ผู้สาวเก่าเนี่ย
นะ คนบ้านแด
มันพูดเนี่ย
นะ ไก่แล้วก็ให้เขาขาให้ได้ขึ้น
ทำให้จ้างหรือเปล่า จ้าง
ลิงได้ออกนอกกรงพี่น้องเอ้ย
อยากให้เห็นจ้างหรือเปล่า
ไหนใครบอกว่าไม่ไหนใครบอกว่า หายจากหวัดแล้วทำไมมีขี้มูกรอแลออกมาอีกละจ๊ะ ฮะเอามาเช็ดน้ำมูกให้ดูหน่อยสิ เป็นหวัดนะเนี่ย กลับไปกินยาเลยนะคะ
ยังไม่เป็นไข้
โอ้ต้องรอให้เป็นไข้ก่อนใช่ไหมถึงจะกินยา
โอเค น้องพี่ชอบพี่ไข่แล้ว
อ่ะเช็ดน้ำมูกออกดู
ไม่บอกอี เรื่องไม่ได้เปิด
เสียงวิทยุได้เนี่ยพี่เคิล
บุญ
เสียงแท้
ทั้งหลัง
นี่อย่างทั้งหลัง
ไม่หลับจวดมนต์
เอา
วายโยเครื่อง
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่สวดมนต์ พี่ใหญ่สวดมนต์ พี่ใหญ่สวดมนต์จ้าพี่ใหญ่สวดมนต์
ไม่มีเรามาแต่งงาน
งานโสบันดูนี่
พี่น้องพี่ไหวพระ
จ้า ไหวพระว่าจังไหนลูก
อาละหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะพุทธังวะนาเรมิ
อ้าวรอบสองสวะ
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
นัมสามิ
อ้าวสุปฏิ
สุปฏิปันโน โตหะ โก
โอ้ยเก่ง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 ตบมือให้หน่อยเร็วใครเก่งใครเก่งโอ้พี่เกินฟังไว้แน่ล่ะพี่เกินเลย
ตาเบิ่งโอ้บอกใจไหมอ่ะ
ประธานไหนล่ะลูก
เนี่ยโรงเรียนสามัคคีเนี่ย
เออ
เดี๋ยวบอกใช่ไหมความ
เตี้ยบักลาได้เป็นหอดประธานสิลูก
เป็น
นี่เด้นี่น้อยก็สิได้เป็นคือกันเดี๋ยวคิดว่า ครูกิบว่าใหญ่ขึ้นต้องให้น้องพิมพ์นี่ล่ะว่าซั่น ดีใจดีใจ ดีใจมากมาก ไปเบิ่งดูเอาขนมไม่เบิ่งดูเอาขนมมันได้ไปฝากพี่คิว
พาน้องมานี่
อันนี้คือเลนะคะ แล้วอะไรอีก
พาน้องมานี่ โอ้ย
บ่ยอมเลยนะเขิน
โอ้ย โอเค
มีรถตู้นำ หนาววะจ้ะ
หนาว บ่หนาว
บ่หนาวติ
เย็นดีสบาย
เย็นดีสบาย
แม่ผ้าเย็นดีสบายเหรอ
เย็นดีสบายจ้ะ
แม่ แม่หลับเย็นดีสบายเหรอ
แม่หลับเย็นดีสบายวะ
แล้วไอ้เคนเด้
ไอ้เคนก็เย็นดีสบาย
เอ้ย วัด
วัด หวัดดีจ้าก่อน จ้าก่อน จ้า โบสถ์ โบสถ์ เขาเรียกโบสถ์
โบสถ์
โบสถ์ โบสถ์บ้านหัวช้าง
โบสถ์บ้านหัวช้าง
นี่นะจ๊ะ กำลังถึงบ้านหัวช้าง น้องสปาย น้องสปาย เห็นไหม น้องสปาย น้องสปาย <laughs> น้องสปาย น้องสปาย
แม่ ฝากไว้นะ
น้องสปาย น้องสปาย
ไว้ผู้ไหนเนี่ย
ใส่ เว้าไหม
ไว้ผู้ไหนจ้ะ
ควาย ควาย
กระบือ
ควาย
กระบือ กระบือ นางบอกว่ากระบือใคร นู่นข้างหนทาง เออ นางเลยบอกว่า ควายใคร ไม่รู้เหมือนกัน ควายพ่อใหญ่นะมั้ง มาคนเดียวก็ยังซนในรถเลย พี่น้องเลย ผ้าคล้องคอไปใสจ้า ผ้าคล้องคอไปใสลูก
นี่
ดูควาย ดูควาย
แม่วินเราคืออย่างว่า
เอ้ย ดูงัวพะนะ ดูควายพะนะ ดูวัว วัว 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 วัวพ่อใหญ่วิน
แม่ยี่วิน
มาบ้านเฮาอยู่ไกล
เราไปสอนสานกล้องเขาเล็กน้อย
บ้านเฮาอยู่ไกลๆ
เนี่ย
วิน ผู้ให้ไปสอนสานกล้องเขา
จะถึงบ้านแล้วเด้อจ้า
ถึงแล้ว
จะถึงบ้านแล้วจ้า เนี่ยนี่มันมีตลาดนัด ไปขายนำตลาดนัด มันผู้ใดล่ะขึ้น
ไม่รู้
โอ้ เจ้าคือขับรถมาตรฐานแท้
อันนี้เนี่ย
เออ ถ่ายเมียนเจ เมียทำมาล่ะ
โรงเรียนโรงเรียน
โอ้ นางบอกว่านี่โรงเรียนนางนะคะ นี่โรงเรียนสามัคคี สามัคคีเทพอำนวยค่ะ สามัคคีเทพอำนวย ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ พรุ่งนี้วันพระลูก พรุ่งนี้วันพระ ตอนนี้จะถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ อันนี้ทางเข้าบ้าน
เราไม่ได้ไปงานศพ
ทางเข้าบ้านตะกิ้งนะจ๊ะ
เอื้อนแล้วก็อยู่เก้าตัว
ถึงแล้ว ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วนะคะ กดซับสไครบ์สองเฒ่าเฮ็ดคลิปด้วยนะคะ น้องพิมถึงบ้านแล้ว น้องพิมจะขนของลง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เร็ว สวัสดีค่ะดีๆ ก่อน
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย